เราบ่มา เรายาก บอกเราแน่ เรายากเด็กน้อยผู้นั้น ที่เป็นครูเพิ่นฟ้อนให้ปู่เบิ่งอะ
แน่ น้องแน่ แน่ แน่ อันใกล้อิง 07 อังคาร ดูแล เต็มมาใส่ตาดอก
มานะหมู่ คนมา คนมา บ่มีคนให้สวยมา เอ้ย นี่ไง น่ารักจังเลย
หนัก
เอากันเด้อ ถ้าเจอกันเด้อล่ะ มีเท่าไหร่ให้หมด
ไม่บ้า มันไม่รู้หรอก
ไม่มีลูกก็จะแดกให้มันมีลูก ทำไมมันเหมือนมีลูก มีรูเดียวนี่ เอามีดโต้ให้ปูนะมึง
เออ แล้วโต้ไป
เก็บไว้ รู้กันเนี่ย
ยายทำอะไรเนี่ยยาย
ใส่ให้หน่อย ซื้อมาให้แม่กลัวเกินคำ
เฮ้ย เนี่ยเราย่างดีกว่าให้นับ
ปู
บาทหนึ่งหมดละ
เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่ง 1 บาท 1 บาท อันนี้ก็บาทหนึ่ง บาทอะไร มีดบาทเอา
1 บาท
เดี๋ยวนี้มีดบาท
มีดบาทก้อนก่อน
บาทใหญ่เลยเนาะ
บาทเล็กบาทใหญ่มีหมด
บาทประมาณสักใหญ่กว่าบาทที่พระอุ้มบาตรเนาะ ใหญ่กว่านั้น
ใช่ ใช่ ใช่
ใหญ่กว่า <laughs> บาทหนึ่ง
ก็ได้ไหมแม่ ไม่มีรูนะ
ไม่เคยใส่ อ๋อ ถ้าปู่ประทับร่างลงมา สงสัยจะใส่ไม่ได้แน่นอนนะ
ใช่ ใช่
ปู่ให้ใส่บ่ ปู่ชอบ
โอ้ย สวยจังเลย สวย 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 ไม่ต้องไปเอาหรอกดำๆ นะ เอาขาวๆ อย่างนี้แหละ
เอาผ้าขาวมาให้ด้วย
ผ้าขาวมาให้ด้วย
เสื้อขาวนะ เสื้อขาวมาให้เนาะ
เสื้อขาวยังลงทีหลัง จะดูบ้านภาพกันบ้านใหญ่หรือเล็ก ดูเสื้อขาว โอ้โห เสื้อขาวเนาะ กางเกงขาว
ไม่ต้อง
เหรอ
เอาผ้า
เอาผ้าไหน ผ้า
ผ้าขาว
ผ้าขาว ผ้าบ้านผ้าดิบ
ผ้าดิบ ที่เขาใส่ไว้ให้แม่ชีใส่น่ะ
อ๋อ มี มี มีนะ
เสื้อก็เสื้อแม่ชี
มันกลาง
เอาไว้มันม้วนเอา มาคนเจ้ามา
เลย
เรียบร้อย ไม่ต้องห่วง วันนี้ต้องเอารางวัลที่หนึ่งให้ได้ จะได้กฐินมาบ้าน จะรำสวยๆ
อย่าเพิ่ง
ขอนแก่น อยากมาหาปู่ ขึ้นฮอดเอาใบอีโต้มาให้ปู่นั่น 2 เดือน สองอัน 2 เดือนก็ได้ นี่ หนึ่ง สอง ปึกหลายปึก บาดนี้เอามีดฟันหัวมันแน่ว่ามันจะสิถือ มันมืดมันดำต่ำตามบ่ได้ยิน ปึกหลาย
สมพ่อปู่ให้ซื้อเอามีดมาเนาะ มาปึก
เอามีดจู้
จู้
บ้านเจ้าก็ต้องเพล็กหน้าเพล็กในมันติ้งเอา
อันใดก็ได้ ขอโทษขออภัยมาแบบใดบ่งาม อย่างบ่งามก็ซ่าง อันใดก็ได้ โทษเด้อปู่เด้อ มาตะขอนแก่น
สลันจะมิดเลยห่มผ้าขาว
ตีซอยกันเด้อนี่
เออ ตี มีดสองอันพันด้วยผ้าขาว
เออ นั่นแหละ
โอ้
เอาก่อนเขียนเงี้ยนี่ครูแอ๋ เขียนเลขศูนย์ตัวตัวชื่ออะไรบ่ เขียนเป็นรูปเงี้ยเอาศูนย์เลย เงี้ยน้ำหา
คือฮู้แต่ซื้อผ้าขาวมามัดมีดโดยเฉพาะตัวนี้
เอามามัดมีดนี่ ผ้าเป็นหยัง ผ้าเป็นผ้ามีดสอง
สมถอดรูปเราเด้อ เราขอถ่ายรูปลงนิดนึงเด้อ หลวงปู่เด้อ มีคนอยากดูอยากชม ทั่วโลกอ่ะ
ท่านเหลา
เออ ย่านมีดถืกขา โอ้ โอ้ แพง โอ้ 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 ลูกขอโทษ ขอโทษ เอาไปนั่งไว้เลย
แห้งมากแห้ง
แห้งแห้งให้ผู้ขาได้รางวัลที่หนึ่งสี่ได้ปูนี่ โอ้ ปิดก่อนเด้อ
ยับไป
ตัวหน้านะ ไปไหน ไปไหน
โฮบต่อ เออ ปูอะโฮบต่อ
ติเอาเลยติ
เอา
แนวมักเด้อ ปูเอาแน่นี่
ปูกินก่อน
โอ้ย นั่นเห็นบ่
ปู
เอาก่อนอย่างนี้เราจะได้กินด้วย
ปูกินขนมหวาน
ของหวานก่อน
สดเลย ปูไม่ชอบช้อน จาน
ปูเอาก่อนก็บ่ใส่ช้อน ซดจังซี่ล่ะ
บ่กิน เอาช้อน
มันกินเขาอยู่เลยช่องจอมมา สวย กินได้กูว่าสวยนะ ไปปีนลงไปไม่ว่าจะต้นไหนทั้งนั้นอยู่ในถุง
นั่นบ่มีช้อน ลืมช้อน เอาใบตองบักหมี่ไปซด
ปูหมดครึ่งเลยนะ
แม่นอยู่แม่
เอาจริงแต่เอาจริงตัวนี้
อาย
นี่เอาจริงตัวยายนี่
อย่าแม่ง
ซื้อมากก็ให้ได้เด้องวดนี้ เจ้านี้จะบ่ได้เงินข่อยได้
ยาย ยาย ยายรีบเอา
โอ้ย เอาต้องใส่ใส่เนาะ
สอง
อิ่มแล้วนี่
สอง
สองก้อน
สองสี่ สี่สอง สองก้อน ใส่จาน
เอาไปพ่อกินมานะ
ให้พ่อกินด้วย
เอามา มาหลายๆ พะนะ กูเราว่าเราสิให้ละ ขอบารมีเด้อ ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง เอ สดจังซี่เอ มา
กินจังซี่แหละ เอากินเลย
น้ำ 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 น้ำเนี่ย น้ำ น้ำมันประดา
จังซี่
จังซี่แหละ ต้องกินจังซี่แหละ สดเอาเลย เอาทั้งน้ำทั้งข้าว
แต่ว่ามันติดคอเนาะ ต้องเลยเอาน้ำใส่
เพราะว่าเว้าหลายเกินกันเลย ให้มันลื่นไหลหน่อย
เดี๋ยวเถาะ
หลวงปู่
เอ๊ะ
ใส่น้ำด้วย เอา ซดน้ำ เสียบเสียบ เอา เป็นยังไง
ข้าวต้ม
เป็นยังไง อ่ะ เออ นี่
กินข้าวต้ม
เป็นยังไง ลื่นคอเนาะ ลื่นคอดีบ่ ลื่นคอดี
แต่ตีบุญก็แล้ว
อะไรนะ ตา จานอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย เจ็ด เจ็ดอะไร
จานเป็นเจ็ด
จานเป็นเจ็ด
อันนี้เป็นศูนย์
เป็นศูนย์
307 9123 ให้ยายเจ้า
ยาย จ้า
ยายกิน
มาแรง มาแรง ของว่าน
เนี่ย จับให้มันถึงในนี่ก่อน
หน้ามือ หน้ามองบ่ค่อยเห็น
เจียกเจิงลง
เอาต่อจะนับเอา
ใส่ตกแม่โมเรา
นมตะแบง
นมตะแบงบ่ มาจากภูตะแบงบ่
จะได้เฮ็ดงานแม่เอ้ย บอกแม่ อยากฮู้มื้อฮู้เว็นตัว
เวรมา
ก่อนสิเฮ็ดเด้อ แม่จับ
เอา
แม่จับกระดาษไว้เด้อแม่
กูรอยเก้าเด้อ เอาเด้อ กูรอยเก้านี่เนียงถึงว่าชงายความแล้ว มวยตั้งปีตี 3 ค่ะ
ใจจะดี
ตั้ง
มาปีขอนแก่น ถึงว่าปีตี 3 ค่ะ จังรวนเอา
อยากมาหาปู่หลาย
คือคนจะเอาเอง
เอาไปกราบ
ขอนแก่น
ไปกราบอยู่วัดเรามาเลย
เรา เพราะมัว เงินมัวลิงลิงเต้
โอ้ย ฟ้ามาเหลี่ยมทั้งพี่หมดเถอะเนาะ เหลี่ยมหูเหลี่ยมตาหมดเถอะเนาะ มื้อเด้
เออ
แม่ปู่เอ้ย เหลือตัวนี้แต่มาไกล แต่มาหาปู่กันฮอดปู่ นอนก็บ่หลับ จะเดิน 6 ทุ่ม ลุกขึ้นเลย แต่งตัวแบบเจ้าได้เวลาแล้วเนี่ย เดินลูกกัน ลูกกันมาพอดี เป็นยังไงอย่างมากอะ เห็นได้ขายแล้ว 07
แบบอยู่อาทิตย์หนึ่งเห็นเดี๋ยวนี้ก็เห็นเลย
กระดาษ กระดาษห่อมีด
เราก็ได้เป็นเรื่องมาลูกมันสิใหญ่ไป
ใช้กระดาษห่อมีดเขียนเลยเนาะปู่
จังมันจังขังดอก มีดคมเนาะ
ตอนลูกผมกินเยอะๆขึ้นเริ่มเป็นหันนี่ตลอด มันเป็นนอนเนี่ยตกไป มันไม่ยอมบอก มันใส่ลูกมันบอก มันนั่งอยู่ในกลางคืนไม่ได้ถึง เบิ่งมาบ้านนี่ก็เห็น มันบินหนีแล้ว ใส่ลูกมันสิใหญ่
จ่าเต็มมันนะเลยมันเชื่อคุณ
ขอโทษ เขาหนึ่งมาไทยนี่ เขายังเขา ขอพันคู มันไม่เห็นมันไม่เห็น มันกินมาไทยนี่ คนมาต่อ ตุ่มนี่ ตุ่มไปอยู่ ตก ไป เขาเรียกว่า ไม่
มันก็มัน
เรื่อง กัน มาจับขึ้น มันก็ทำให้เลยที่ เขาเรียกว่าเรียกเนี่ย เขาเรียก เขาหาตัว เขาเนี่ยคน
สมมุติปรารถนาเด้อปู่เด้อลูกหลานมาฮอดมาถึงแล้ว ให้ได้เด้อได้เฮ็ดกฐินมา เสียใจนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่น
สองสามขวดอะไรดีนี่ เขาว่า อยู่ได้กิน
โอ้ในเศษโอ้กระเป๋าพี่เขียนให้แล้ว
ดีใจที่เห็น
กระเป๋า
ที่หลวงปู่เขียน
ลายมือหลวงปู่เขียน
ลายมือหลวงปู่
อืม
เขาก็ดีใจ
แต่ผมลบออกตรงนั้น เขียนไม่อยู่
เพิ่นปู่เขียนให้มันนั่นเลย
เพื่อเขียนให้
ฮะไปมีสี่ใบ
อันนี้คือเก็บไว้โดยเฉพาะ
อันนี้ลูกใจมาจากเกาหลีให้
เอาเดี๋ยวดูก่อนดิมันยังไม่หายเลยเนาะยังอยู่เลย
ดีดี
ไม่ได้ใช้เนาะ
ยังไม่ใช่ไม่ใช่
ไปถึงก็เก็บไว้
ถือมาห้าครั้งแล้ว
มาหาปูทีไรมาคือมาตลอดเลย
มาตลอดผัวไม่มากูก็มาเองได้บ่ ผัวขี้เกียจมากเหรอนอนอยู่บ้าน ฉันก็
ถ้าเป็นอยู่พ่อนี่ทำมือนี่
บ่ทำท่า กูขอ
ที่ว่า
เด้
ลงบางเกาะไกล
เด้นั่นเด้มันต้องโอ้ ใส่แต่นี่ ถ้าจะไปทานอะไรใส่นี่ เพราะว่าปู่จะให้ทานทุกอย่าง วันนี้ก็ทานสองหูแล้ว เป็นสองหูเท่าไหร่แล้ว หนึ่งหู สองหู ยิ้มไปเปื่อยอยู่พุ่น เรามัก
มัก
คุณยายก็ได้แม่นบ่จ๊ะ
เอานี่พ่อให้แม่แม่
ได้
ที่พระให้อยู่วัด
จ้า
ฉันก็เลยไปใส่กรอบ
อ๋อ
ไปเจอวันอังคาร
แต่วันอังคารอย่างเดียว วันอื่นเงียบหมด มาปู่เนาะ เพิ่นก็ยิ้ม
เป็นหยังเป็นเรื่อง
ต้องหาปู่ ดอกสะเลดเตงามงาม
แม่ วันนี้ปู่อารมณ์ดีมากเลย
อารมณ์ดีเหมือนวันนั้นแหละ
จ้ะ วันนั้นเนาะ
วันนั้นก็ยิ้มมากเลย
ชอบ
แต่อยู่หน้าผากครูแอนน่ะ ดูเลข 1 ไม่ใช่นะ เป็นเลข 0
ชอบมากที่ได้แม่
05 ติ
เออ
เขียน 05 นี่เขียน 05 เลย
ที่แกถ่ายไปเห็นไหมน่ะ
อ๋อ
205 นั่นน่ะ
ที่ปู่
แต่ว่าแกถูกอยู่นั่นแหละ
ใคร ครู
ที่เขียนแล้ว